ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server สูงถึง rate 7แนะนำร้าน Robux Shop ทางร้านยังมีบริการกดผล game pass สูงถึง rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์เพจข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการจัดอันดับ 5 อันดับผลที่ไม่ตื่นแล้วโหดที่สุดแล้วก็โกงที่สุดนั่นเองนะครับผมนะมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมี 5 อันดับผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะจะถูกใจใครหรือเปล่านะครับผมนะแต่ย้ำก่อนเลยนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เป็นความคิดส่วนตัวของพี่เองล้วนๆเลยนะครับผมนะไม่ได้ไปอ้างอิงมาจากไหนนะครับอ้างอิงมาจากประสบการณ์ของพี่ที่พี่เคยใช้มานั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมจากน้องหน่งมงคลนะครับผมนะเขาบอกว่าเขามีสูตรนะครับผมแล้วเขาบอกว่าให้กด skill บินพุ่งใส่คนสุ่มเลยนะครับผมนะชนแม่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็กระโดดเหยียบหัวคนสุ่มด้วยนะครับผมนะแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าให้สุ่มช้าๆด้วยนะครับผมนะกูอ่านไม่ทันเลยประมาณนี้นะครับผมนะได้เลยนะครับผมนะจัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คาเฟ่กันก่อนเลยนะครับผมนะ คาเฟ่อยู่ไหนวะนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนผลเป็นทางด้านของผลที่บินได้ก่อนละกันนะครับผมนะผลไหนที่บินได้บ้างนะครับผมนะผลควันละกันไม่สิเดี๋ยวมันเกลือเดี๋ยวขอเป็นผลแสงละกันนะครับผมนะบินชนแม่งเลยนะครับผมนะนับ1 2 3นะครับปึ้งโอ้ยเอาเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะคือมันเร็วไปบังคับไม่ทันเลยคุณผู้ชมโอเคแล้วผมเดี๋ยวรอ skill แป๊บหนึ่งมาแล้วนะครับผมนะ1 2 3ไป ชนไป1อัลบั้มเลยครับนั่งโอเคผมต่อมาเขาก็บอกให้กระโดดเหยียบหัวคนสุ่มนั่นเองนะครับผมนะจัดให้เลยนะครับผมนะคนสุ่มอยู่นี่ใช่ไหมผิดตัวปะเนี่ยไม่ผิดตัวนะครับผมนะคลิปที่แล้วคือแบบจำผิดจำถูกเลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรากระโดดเหยียบเลยนะครับผมนะปึ๊บเหยียบ เป็นไงฮะโอเคผมเราก็ต่อมาครับผมก็บอกว่าให้สุ่มช้าๆนะครับผมนะฮะได้เลยนะครับผมนะทีละขั้นตอนนะครับผมเขาบอก ต่อไปครับผมนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะอ่านไม่ค่อยออกก็ขออภัยเลยละกันเลยครับผมนะก็ใช้เงินทั้งหมด 300,000 กว่าเลยนะครับผมนะช้าๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะอ่านออกไม่ออกก็ไม่รู้เลยนะครับผมนะก็โอเคผมสุ่มได้เฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผล sand นะครับผมนะหรือว่าผลทรายของเรานั่นเองนะครับผมนะถามว่าเกลือไหมก็เกลือดีกว่านะครับผมนะผลมันไม่ถึงหลักล้านนะคุณผู้ชมแต่ก็ฟาร์มได้แล้วก็ฟาร์มดีแล้วก็เล่น PvP โหดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะขอบคุณจากน้องหน่งมงคลด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราขอเก็บเลยดีกว่านะครับดูซิว่าจะมีหรือเปล่าพี่ว่าน่าจะมีแล้วเนี่ยเรียบร้อยฮะทิ้งไว้เลยดีกว่านะครับผมนะ ทิ้งไว้เลยนะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมกับการจัดอันดับ 5 อันดับผลที่ไม่ตื่นแล้วโหดที่สุดแล้วก็โกงที่สุดนั่นเองนะครับผมมาดูซิว่าจะมีผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะไปกันเลยครับอันดับที่5นะครับผมเป็นทางด้านของผลดอดอนะครับหรือว่าผลประตูนั่นเองนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผลที่ยังไม่ตื่นแล้วก็ PvP โคตรโหดเลยนะครับผมในเรื่องของการ PvP นะครับเรื่องของการฟาร์มเนี่ยนะครับผมเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผลนี้เนี่ยนะครับผมโดยเฉพาะเล่นสายดาบเนี่ยผลนี้คือแทบจะ number one number god เลยนะครับโดยเฉพาะสายหลอยนะครับผมนะหรือว่าสาย PvP หรือว่าสายล่าหรือว่าฆ่าหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเป็นผลที่แบบโอเคที่สุดแล้วนะครับผมนะสมมุติว่านะครับผมเราจะทำการล่าค่าหัวนะครับผมนะเปิดฮาคิแบบนี้นะครับผมนะย้ำว่าต้อง
มันก็ไม่จำเป็นต้องอยู่โลก3หรือเปล่านะครับอยู่โลกไหนก็ได้นะครับผมนะก็คือแบบเปิดฮาคิปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือสามารถมองเห็นศัตรูได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเช็คชื่อดูได้นะครับว่าเขามีค่าหัวเท่าไหร่เราจะไปฆ่าเขาดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับผมนะให้เราเปิดประตูไปหาเขาเลยนะครับผมเป็นผลที่ล่าค่าหัวได้ค่อนข้างโคตรจะดีเลยนะครับผมนะโดยเฉพาะสายดาบนะครับผมเป็นทางด้านของหมัด electro นะครับผมทุยไม่ใช่ electrician หรือว่าหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับผมนะกับดาบทูชิตะเนี่ยนะครับผมนี่คือแบบ combo โคตรดีเลยนะครับผมกับผลประตูของเรานั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นหมัดอื่นอะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นดาบอื่นอะไรก็ได้นะครับโดยเฉพาะสายดาบเนี่ยผลประตูตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับผมในเรื่องของความโหดนั่นเองนะครับผมนะความโกงของมันก็ค่อนข้างว่าจะโกงแหละนะครับผมมันเคลื่อนที่ได้ไวแล้วก็ cooldown โคตรไวเลยเหมือนกันนะครับผมนะไม่ว่าคุณจะไปเกาะนู้นเกาะนี้เกาะนั่นเกาะไหนๆก็แล้วแต่นะครับผมนะสุดท้ายนี้เนี่ยนะครับผมผลประตูก็อยู่อันดับที่ 5 ไปก่อนเลยนะครับผมสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมนะโหดอยู่นะครับผมในเรื่องของการเล่นสายดาบนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะไปเลยครับอันดับที่4นะครับผมเป็นทางด้านของผลเงาเงานะครับผมไม่ใช่ผลแหมกูติดเล่นอีกแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของผลเงานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่ใครหลายๆคนก็โคตรจะเกรงจะกลัวเลยนะครับผมนะบางคนบอกว่าเป็นผลที่โคตรโกงนะครับผมนะ ulti มันสามารถขังหมู่ขังเดี่ยวก็ได้หมดเลยนะครับผมแบบนี้ฮะบึ้มนะครับผมนะโอ้โหกูทำเอฟเฟกต์เองซะด้วยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็สามารถขังศัตรูได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับทำให้ศัตรูอยู่กับที่นะครับผมหรือว่าเป็นการตรึงไว้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าสามารถออกได้โดยการแบบเปิดฮาคิอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าโซออกก็ได้นะครับผมนะสำหรับผลเงาของเรานะครับผลนี้เนี่ยนะครับผมนะ combo ดีๆโคตรโหดเลยนะครับผมโดยเฉพาะขาไฟของเรานั่นเองนะครับผมนะผลนี้นะครับผม combo กับดาบยามะเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นดาบที่โคตรแบบโอ้โหโคตรดีโคตรสุดเลยนะครับผมในเรื่องของการ PvP เป็นดาบที่ทำขึ้นมาเพราะผลเงาแท้ๆเลยนะครับผมนะสำหรับดาบยามะของเราเนี่ยนะครับผมนะคือแบบมัน combo โคตรดีนะครับผมนะคือสามารถ one shot ได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะขาไฟนะครับผมแล้วก็ดาบยามะผลเงานะครับผมนะสายผลอีกนะคือแบบโคตรดีโคตรแรงนะครับผมนะความโหดไม่ต้องพูดถึงนะครับในเรื่องของการ PvP เนี่ยนะครับผมนะมันสามารถแอบไปดูดเลือดได้นะครับผมนะเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นข้อห้ามนะครับในเรื่องของการ PvP นะฮะสามารถไปแอบดูดเลือดแบบเวลาเลือดเราจะหมดนะครับผมนะเราก็แบบแวบๆมาแบบนี้นะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมนะครับผมนะคู่ต่อสู้ของเราคงจะหัวร้อนไปพักหนึ่งเลยนะครับผมนะคือแบบเลือดเราจะหมดแล้วเราก็ดูดเลือดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมในเวลากลางคืนเนี่ยนะครับผมเกจพลังตรงนี้นะครับผมหรือว่าหลอดสีม่วงนะครับผมจะชาร์จได้ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็ ulti เนี่ยนะครับผมจะขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมนะคือว่าถ้าเรายิ่งมีหลอดสีม่วงเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะระยะการใช้ skill นะครับผมมันจะกว้างขึ้นแบบนี้เลยนะฮะบึ้มนะครับผมนะโอ้โหดูฮะโคตรกว้างนะคุณผู้ชมฮะโคตรดีนะครับผมในเรื่องของการ PvP นะครับผมนะผลนี้ก็เลยอยู่ในอันดับที่4นะครับผมในเรื่องของความโหดนะครับแล้วก็คนก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าก็จะบางๆลงนิดนึงนะครับผมสำหรับผลเงาของเรานะครับผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะก็อยากให้กลับมาใช้อีกนะครับผมนะมันโหดอยู่นะครับผมนะก็โกงอยู่เหมือนกันแหละนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับผลเงาของเรานะครับผมก็อยู่อันดับที่ 4 ไปเลยนะครับผมนะอันดับที่3นะครับผมเป็นทางด้านของผลมังกือหรือว่าผลแย้นะครับผมนะหรือว่าผลมังกรของเรานั่นแหละนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผลที่ค่อนข้างว่าจะโหดมันไม่ต้องค่อนข้างแหละคือมันโหดยังไงก็โหดอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับผลมังกรของเรานะครับเป็นผลที่โคตรโหดโคตรแรงเลยนะครับผมนะเพราะว่าราคาผลของมันเนี่ยนะครับผมก็แพงที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นะครับผมนะเป็นผลที่ skill ก็โคตรแรงแบบนี้เลยนะครับผมนะ โดยเฉพาะ skill นี้เนี่ยนะครับผมโคตรน่ารำคาญนะครับผมนะคือโดนนิดเดียวก็เหมือนจะติดสถานะใบ้หรือว่า skill แบบใช้ไม่ได้หรือว่าเป็น skill แบบวิ่งไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับผลมังกรของเรานะครับ skill นี้ก็โคตรกว้างโคตรแรงโคตรไกลด้วยนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นผลที่ค่อนข้างว่าโกงแล้วก็โหดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแปลงร่างอีกเหมือนกันนะครับผมนะตอนที่เราแปลงร่างเนี่ยนะครับผมยิ่งมีศัตรูมาโจมตีเรามากเท่าไหร่นะครับผมเราจะยิ่งมีเกจพลังเพิ่มขึ้นนะครับผมทำให้เราแบบถึกทนนานขึ้นนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าจะใช้ skill ได้นานขึ้นแล้วก็ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแนะนำเลยนะครับผมถ้าเราเห็นมังกรแปลงร่างเนี่ยนะครับผมเราอย่าไปตีมันนะครับผมนะให้เราวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับผมนะอย่าไปสู้กับมันเด็ดขาดนะครับผมนะ skill แม่งโคตรแรงโคตรดีโคตรกว้างนะครับผมนะสำหรับผลมังกรของเรานะครับผมนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของความโหดแล้วก็การ PvP เนี่ยนะครับผมผลมังกรเป็นผลที่โหดมากๆเลยนะครับผมนะก็อยู่อันดับที่3ไปเลยนะครับผมในการจัดอันดับในครั้งนี้นะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่2นะครับผมเป็นทางด้านของผลพิษของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างจะแพงแล้วก็ PvP ก็คือมันโหดอยู่แล้วนะครับผมนะตามสมราคาเลยนะครับเป็นผลที่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับผมนะเป็นผลที่ OP คือแบบเอาจริงๆเนี่ยนะครับผมนะคือพี่ชั่งใจอยู่นะครับว่าพี่จะเอาผลมังกรหรือว่าผลเวนอมดีนะครับผมนะสำหรับอันดับที่2นะครับผมนะแต่ว่าอันดับที่1นะครับผมนะพี่มีในใจอยู่แล้วนะครับผมนะเราลองติดตามดูนะครับว่ามันจะเป็นผลอะไรนะครับแต่อันดับที่2เนี่ยนะครับผมอันนี้พี่ยอมรับเลยนะครับผมในเรื่องของ damage นะครับผมอันนี้คือเป็นผลที่มี damage มหาศาลมากๆเลยในเรื่องของการ PvP นะครับค่อนข้างโกงแล้วก็โหดมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าก็น่าจะโหดกว่าผลมังกรนิดนึงนะครับผมนะก็พี่ชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอาผลมังกรหรือว่าเอาผลพิษดีนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมในเกมนี้นะครับผมคุณจะเล่นผลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันอยู่ที่ฝีมือของคุณผู้ชมด้วยนะครับผมไม่จำเป็นอยู่ที่ผลอย่างเดียวนะครับผมนะผลบางผลก็สามารถเล่นให้มันโหดได้นะครับผมนะเพียงใช้ประสบการณ์แล้วก็ฝีมือนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดู skill กันสักนิดนึงดีกว่านะครับผมโดยเฉพาะ skill นี้เนี่ยนะครับผมติดพิษโคตรดีเหมือนจะล็อกเป้าด้วยนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของ skill C นะครับผมก็เป็น skill ที่อันตรายพอสมควรนะครับผมนะเพราะว่ามันติดพิษนานมากนะครับผมนะโดยเฉพาะการบินเนี่ยนะครับผมนะถ้าบินชนอีกทีนี่คือแบบไปหวันเลยแน่นอนนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมผลนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะโดน skill ไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะเป็นผลที่แบบค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหน่ารำคาญนะครับผมนะคือมันติดพิษได้นะครับผมฮาคิเกาะก็คือยังเอาไม่อยู่นะครับผมนะและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมถ้ามันแปลงร่างอีกเนี่ยนะครับผมนะโอ้โหคือแบบโคตรแรงโคตรดีอีกนะครับผมนะสำหรับผลนี้นะครับผมคือแบบสุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับผลพิษหรือว่าผลเวนอมของเรานะครับผมนะก็อยู่อันดับที่2ไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปตอนอันดับต่อไปกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าอันดับที่1จะเป็นผลอะไรนะครับผมนะและจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับผมนะไปรับชมรับฟังกันเลยครับอันดับที่1นะครับผมเป็นทางด้านของผลบิ๊กมัมนะครับผมหรือว่าผล soul หรือว่าผลวิญญาณก็ได้นะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผลที่ยังไม่ตื่นนะครับผมนะเป็น skill ที่แบบค่อนข้างว่าโหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับผมนะไม่ว่าจะ skill ไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะค่อนข้างว่าจะโกงเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ skill แม่งโคตรโหดจริงๆนะคุณผู้ชมคือ damage มันเนี่ยนะครับผมนะโดยเฉพาะ skill นี้ถ้าโดนไปแบบจังๆนะครับผมนะคือแบบโอ้โหจ จุกๆเลยนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมนะผลนี้นะครับผมยังมีเอฟเฟกต์พิเศษในการคลิกใช้งานด้วยนะครับผมนะถ้าอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมในการกดใช้นะครับผมนะแต่ว่าในคอมเนี่ยนะครับผมนะสามารถกดใช้เพียงแค่การคลิกซ้ายนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นการปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์เสริมนั่นเองนะครับผมนะบางอันก็ฮิวได้นะครับผมนะฮิวเลือดตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วส่วนต้นไม้เนี่ยนะครับผมก็สามารถจับและตรึงศัตรูไว้ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้โกงมากๆเลยนะครับผมนะต่อมานะครับอ้าวไม่ใช่มันจะมีอีกอันนึงนะครับผมเป็นทางด้านของดอกไม้สีชมพูนะครับผมเป็นดอกไม้พิษนั่นเองนะครับผมนะก็อาจจะโดนแล้วติดพิษอะไรประมาณนี้เป็นต้นอาจจะไม่ได้ติดพิษนะครับผมแต่อาจจะเป็นการทำ damage รอบตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ต้องระวังด้วยนะครับผมวันนี้คือแบบโคตรโกงโคตรแรงนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น skill นี้ก็ใบได้อีกต่างหากนะครับผมนะใบศัตรูได้นะครับผมนะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill หรือว่า dash หรือว่าอะไรได้เลยนะครับผมต้องเดินเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ skill ulti เนี่ยนะครับผมเป็น skill ที่ค่อนข้างว่าจะโกงแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับผมแบบนี้ฮะ สามารถจี้ศัตรูหรือว่าตึงศัตรูหรือว่าจับศัตรูได้เป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ damage แรงมากๆนะครับผมนะแล้วก็ skill หนึ่งของมันเนี่ยนะครับผมก็เป็นการจับศัตรูหรือว่าขังศัตรูในชั่วขณะด้วยนะครับผมนะเล่นง่ายมากแต่ว่าระยะ skill มันสั้นไปนิดหนึ่งนะครับผมนะทางด้านของผลโซของเรานะครับโหดมากเลยนะครับผมสำหรับผลนี้ของเรานะครับผมนะถ้าเล่นสายผลอีกทีนี่คือแบบจบเลยนะครับผมนะฮะนะครับเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับผมหรือว่าใครใช้ผลไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะแล้วก็คุณผู้ชมคนไหนนะครับผมมีความคิดเห็นต่างยังไงนะครับผมหรือว่ามีผลไหนที่แรงกว่านี้หรือว่าดีกว่านี้นะครับผมโดยเฉพาะผลที่มันไม่ตื่นเนี่ยนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบึ้มโอ้โหโคตรอลังการนะคุณผู้ชมไปแล้วฮะบ๊ายบาย